ไงอย่ายอมแพ้จัดไปครับ
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่นางหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มาดูมิติใหม่ของการแสดงช้างนะคะ ข้างในคนเพียบเลย แต่ว่าเงียบสงัด ไฟดับครับไฟดับ ไหนดูลูกชายเรา พี่ยอดทองสายงัดค่ะ วันนี้พี่มาอยู่กับจ่อยนะคะ มาเล่นกับน้องจ่อย ดูจ่อยทำพี่ พี่ยอดเนอะพี่ยอด พี่ยอดไปทำอันนี้ละ ไปทำหน้าที่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ยอดหนหวยนะ พี่ยอดไปทำหน้าที่ พี่ควานอยากมาแสดงกับพ่อนะคะ ปลูกฝังค่ะตั้งแต่เด็กๆ อันนี้ก็คือเราไม่ได้บังคับเนาะ น้องก็อยาก อยากทำอยากเลี้ยงเองเนาะ เอ้ย แม่นางลืมอัปเดตนะคะ วันนี้ก็คุณหมออลงกรณ์มหันนบนะคะ ท่านมาเนาะท่านอยู่อยู่ดูนั่งอยู่ทางโซนนู้นเนาะ วันนี้ท่านก็มารักษาประจำเดือนเนาะ มาดูแลเนาะ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คุณหมอจิ้มตูดให้คุณแม่หนึ่งเข็ม แล้วก็ให้ลูกชายเราอีกหนึ่งเข็ม อ่า พ่อบอกว่า อ่า กันแก้กันเนาะ กันวัคซีนกันพวกโรคคอตีบ เพราะว่าช่วงนี้เราก็อย่างว่านะคะเนาะ เราได้ยินข่าวที่ไม่ดีมาพอสมควร แม่นางบอกมาไม่ทัน มาไม่ทันตอนลูกชายฉีดตูด พอดีเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมากเลย น่าจะช่วงนี้เนาะที่คุณหมอฉีดให้ แล้วทีนี้ก็คือคุณหมอมันไม่มีคนไม่มีอะไรคุณหมอท่านก็รีบท่านมาถึงท่านก็เห็นลูกชายเรามาแล้วก็ท่านก็เดินมาเสียบตูดชุบให้เลย โดยพี่สิตาค่ะ วันนี้ก็ สามเวลานะคะ วันนี้วันหยุดเนาะวันหยุดพิเศษก็มีสามเวลานะคะ ต่อไปก็จะเข้าร้านแสดงนะคะรอชุดบาสพี่ๆก็ติดตามค่ะอย่างว่าเนาะเขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กเนาะพี่พี่พี่ฝ้ายพี่ฟอร์มก็ขึ้นตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ ดูดากสามดากนะคะ เดี๋ยวเขารอ รอเข้าคิวชุดบาสเดี๋ยวแม่นางจะพาไปรออยู่ฝั่งโน้นนะคะ เสียวเสียว เสียวลูกชายเราไปทิ่มลูกบาสเขาแตก อันนี้นี้มาดูน้ำโชคก่อนนะคะ โอ้ ไม่เข้านะคะต่อไปคุณแม่เราค่ะ เอ๊ะแม่แดงแม่ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี มาเชียร์อยู่ข้างสนาม มี เอฟ ซี มาเชียร์อยู่ข้างสนาม เออ นี่อ่ะดูดูเสียงเชียร์เสียงเชียร์ของแม่ เอฟ ซี ท่วมท้นมาก แม่ เอฟ ซี บอกว่าจอยจอยจอย ท่วมท้นมากค่ะแม่ เอฟ ซี วันนี้วันหยุดเนาะคุณแม่ เอฟ ซี ก็ จะลงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่นาง เดี๋ยวเอาพี่ๆเขาจะลงแล้วนะคะ ก็อยากขึ้นเนาะ แต่ถามว่าให้ขึ้นคนเดียวก็ยังไม่กล้าให้ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ใครจะลงยกมือขึ้น โอ้ โอ้พี่ปอมบอกไม่เหรอ เมื่อกี้ไปจับพี่สีตาฉีดยา ไฟมาพอดีเลยอันนี้ก็รอเข้าวันนี้อยู่นะคะ รอเข้าฉากต่อไปอยู่เนาะ ฉากเตะบอลนะคะเมื่อกี้ชุดบาสแล้วแล้วก็รอเข้าฉากเตะบอลเนาะ
โชว์ลีลา skill ให้ดูครับวันทูทรีคิก
ไฟดับไฟดับเมื่อกี้เนี่ยไฟมาแล้ว เริ่มมีอ่านี่แล้ว เริ่มมีเสียงแล้วนะคะเริ่มคึกคืนแล้วนะคะ
ไฟติดข้างหลังนะครับจังหวะนี้ไม่ได้นะครับ
ขี้ดื้อมากขี้ดื้อมาก
ไป สู้ๆขอให้แม่อย่ายอมแพ้จัดไปครับ
คุณหมอคุณหมออลงกรณ์หันนก
ครับผม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การแสดงศูนย์พุทธศึกษาหมู่บ้านช้างสุรินทร์คงจะอยู่ในความทรงจำของผู้มีเกียรติทุกท่านไปอีกนาน
อันนี้นะลูกยังไม่พ้นยางนะ
คงจะรักช้าง และเข้า ชาวกวยเลี้ยงช้างมากขึ้น หากท่านมีโอกาสก็ขอเชิญมาเที่ยวที่หมู่บ้านช้างสุรินทร์ได้ เป็นการร่วมแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
เฮ้ยเครียดเออเครียดแห้งอ่ะ
โอเคครับผมนะช่วงจากช้างนะครับรอบสุดท้ายที่กันวันนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับท่านใดที่อยากจะนะครับถ่ายรูปลูกช้างนะครับ
เออ
หรือท่านอยากจะให้รางวัลน้ำใจกับช้างก็ตามอัธยาศัยก็แล้วกันนะครับพยายามต่อไปท่านใดอยากช้างนะครับ
เครียดเครียดแห้ง
ผมอยากจะเข้าไปชมภายในโครงการโลกของช้างนะครับโครงการโอเชียนเวิลด์นะครับอยู่โซนทางเข้าบางกระบุท่านสามารถเข้าไป นะครับเข้าไปดูชมได้ครับผมนะครับจะไปที่อยู่ก็ได้นะครับตามอัธยาศัยวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกท่านที่ได้เสียสละค่าท่องเวลาเพื่อมาช่วยเหลือช้างครับผมนะฮะขอให้เข้าใจนะท่านอยากถ่ายรูปผู้ช้างให้รางวัลน้ำใจกับช้างก็ตามอัธยาศัยนะครับที่นี่ก็ตามอัธยาศัยก็แล้วกัน
เอฟซีไม่กล้าเข้าใกล้ใช่ไหม แขกก็ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย <laughs> อารมณ์นี้
เชิญมาเที่ยว กันนะครับตามอัธยาศัยกันแล้วกันครับผมนะครับขอให้ชมนะครับขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะสนุกกับแหล่งท่องเที่ยวในสถานที่ต่อไปและท่านอย่าไปที่อื่นต่อนะขอท่านเข้านะครับเดินทางนะไปเยี่ยมเยียนในสถานที่นะครับก็เดินทางนะครับด้วยความปลอดภัย
อารมณ์นี้บอกว่าขอผ่าน น้อย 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 พี่คะระวังเด้อค่ะ
ความปลอดภัยทุกเส้นทางก็แล้วกันครับผมมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับเราได้อยากให้ร่างกายทุกท่านคงจะแวะมาเป็นกำลังใจให้อีกครั้งที่นี่ก็ตามยาใส่ก็แล้วกันนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ
ตอนนี้พี่ฟอร์มกำลังร้องไห้งอแงแล้ว แขกอยากขึ้นคุณแม่เรา พี่ฟอร์มไม่ยอมบอกพี่ฟอร์มบอกรัก รักแม่สาวไม่ไม่อยากให้ใครขึ้น <laughs> ดูกำลังวันนี้กันกับพ่อ ไม่อยากให้ใครขึ้น <laughs> ร้องไห้ใหญ่เลย อืม เนี่ย ออกจากลานแสดงนะฮะ ดูลูกชายแล้ว มันจะมาพังเถียงนาน้อยแม่เรื่อยเลยนะ อันนี้คุณแม่เราก็ออกมารับแขกข้างนอกเนาะ
หนูทำตะขอใหม่
มารับแขกข้างนอก
นะคะหนูทำตะขอใหม่นี่
ครับ
ตะขอเชือกตะขอเชือกทำไมถึงเขาเรียกว่าตะขอเชือกทำไมรู้จักกัน เฮ้ยมาแล้วทำแบบนี้เลยขอเชือกพี่ทำแบบแบบพี่จะพี่จะใส่นี้ก่อนแล้วพี่จะทำยังไงถ้าพี่จะแบบนี้ได้ไหมพี่ยืมแป๊บเดียวแล้วพี่เอามาคืนไม่ทำตะขอเชือก
ดูทำดูทำ
พี่เอามาคืนไม่คืนเอาเธอมาคืนเอามาคื โอเคพี่เอาคืนนะ ก็ทำทำอะไรถามหน่อย
ก็ นะคะตัดภาพมาอีกทีก็คือ มาอยู่ที่บ้านแล้วเนาะพอดีเอ่อ หลังจากที่แสดงเสร็จนะคะก็มีเสียงเพลงตลอดเลยเลยทำให้ แม่นางไม่สามารถที่จะถ่าย ต่อได้เนาะจนมาถึงที่บ้านถึงสามารถที่จะถ่ายต่อได้นะคะ ก็ข้างหลังไม่เป็นผลงานของลูกชายเรานะคะแม่นางจะพามาดูนะคะ ลูกชายเรา เมื่อเช้าทำอะไรนะพ่อ ขาหลังบอกหรืออะไร เตะขาหลังนะคะ ดูค่ะท่อแตกเลย ท่อว่าจะเอามาทำ รั้วให้ เจอขาหลังนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะแตก
พี่สร้างเที่ยวมาท่านอยู่ น้อย
นี่นะคะ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำก่อนที่ จะเข้าบ้านเนาะ
โอเคเอากันเปลี่ยน
อาบน้ำครับอาบน้ำ
มามามามันถึงจะกิน
โมโหแล้ว
มันกินรวมงานของมัน นี่มันมาถึง
พอครับน้ำใส่ปากให้หน่อยครับ น้ำใส่ปากให้ผมหน่อยครับ อร่อยครับ <laughs> ความสุขของจ่อยครับ ยังไงก็ฝากแม่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ กด <laughs> พ่อบอกกระทืบ <laughs> กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดอ่าอ่า โอ้พ่อบอกกระทืบไม่ให้กดนะ <laughs> กระทืบให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะจากช่องพายบุญหลายจ่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ